สวัสดีครับ พบกับผมครับช่อง น้ำเมยกับดวงแก้วนะครับ วันนี้ก็ จะมา ถ่ายทำดวงแก้วนะครับ ถ่ายวิดีโอดวงแก้วให้ท่านผู้ชม ได้รับชมนะครับว่า อากาศตอนนี้นะครับมันเย็นนะครับ ช้างก็รู้สึก เหงาเหงา แต่ตอนเช้านี่เล่นจังเลยตอนเช้าเนี่ย อากาศเย็นๆตอนเช้านี่เล่นจังเลย โกก้าโกก้าเต็มป่าเลยนะครับ นี่พังดวงแก้ว เพิ่งไปเกี่ยวหญ้ามาเมื่อกี้นะครับ วันนี้ก็ ไม่ได้ไปถากเง่าสับปะรดนะครับก็เลยมา ถ่ายวิดีโอนะครับ ก็ฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะครับพังดวงแก้วกับน้ำเมยบนเมืองสารงามนะครับ ก็ขอขอขอบคุณนะครับผู้ติดตามหนึ่งร้อย เจ็ดสิบห้านะครับ หลังจาก ลงคลิป งวดก่อนก็มีผู้ติดตามหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มีท่านที่เข้ามาชมก็ประมาณ สองหมื่นกว่านะครับก็ขอขอบคุณมาก ครับ ที่เข้ามาชมที่เข้ามาติดตามนะครับ ถ้าว่างจาก งาน ตีเง่านะครับตีเง่าสับปะรดก็ จะมาถ่าย ให้ดูนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วง โรคโควิดนะครับ อืม ตั้งแต่ ปีใหม่นะครับก็ตกงานมา ตอนนี้ปางก็เปิดสวนแล้วนะครับแต่ยังไม่มีแขกนะครับ ยังไม่มีแขก อาทิตย์หนึ่งก็จะได้ อาทิตย์ละเที่ยวสองเที่ยวนะครับ ช้างอยู่ในปางช้างไทยทัพยาก็มีช้างหลายตัวนะครับ ยี่สิบกว่าเชือกนะครับ ก็ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าที่จะขาดก็ขาดสับปะรดนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ช่วงไม่มีตังค์ซื้อสับปะรดกัน ก็อาศัยหญ้านะครับ อาศัยหญ้าตาม ภูเขานะครับ มีที่ให้เกี่ยวก็ไม่มากเท่าไหร่ ก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ติดตามนะครับ ผู้ติดตามผู้ที่เข้ามาชมนะครับก็ขอขอขอบคุณมากๆนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ มาเที่ยวบ้างเด้อนะครับ ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวที่ ช้างไทยทัพพยานะครับ ผู้ที่มีกำลังทรัพย์อยู่ก็ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะครับก็ขอเชิญนะครับ ที่ช้างไทยทัพพยา ขอขอบคุณครับผมขอขอบคุณมากครับ